น้องครับ มาเลี้ยงวัวครับ มาดูวัว ก่อนที่จะไปดูวัว พามาดูเห็ดก่อน นี่ต้นยางนาพี่น้อง ปลูก ปลูกตั้งแต่ปี หกศูนย์หกหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง ประมาณนี้ ผมปลูกตั้งแต่ปีหก หกศูนย์หกหนึ่งมาเนี่ย ปีนี้ปีหกแปดครับผม อายุยางนาก็ เจ็ดแปดปีมาแล้วครับ แต่มันไม่โต เจ็ดแปดปีมาแล้ว แต่มันไม่โตเพราะว่าดินปลูกสำมันสำปะหลังมาก่อน แล้วก็ใช้สารเคมีเยอะ ผมมาปลูกเต็มพื้นที่นี่แหละ นี่ที่ต้นยูคาเห็นนี่ก็เป็นที่ผมเคยปลูกยางนามาก่อนนะ ผมปลูกเป็นแถวไปเลย ปลูกเป็นแถวไป ห่างกันเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งประมาณนี้ ประมาณต้นนั้นต้นนี้ห่างกัน แต่ว่ายางนาผมมันตายหมดครับผมมันแล้ง ผมรดน้ำไม่ไหวมันแล้ง เพราะว่าผมใช้รถอีแตนขนน้ำมาจอด ประมาณกระท่อมนะ แล้วก็เอาบัวกับกระแป๋งหิ้วสองข้าง รถหยอดไปทีละหน่อยทีละหน่อย ก็ปรากฏว่าสู้ไม่ไหวครับ มันแล้ง มันตายแล้งเยอะ ทีนี้ฝนตกมาก็รอดไม่กี่ต้น ต้นที่รอดก็ไม่โต เนี่ย ไม่รอดไม่โต ผมก็เลยใช้วิธีการไปหาซื้อพันธุ์ต้นยูคามาปลูก แล้วก็ถอนมั่ง ถอนมาปลูกมั่ง ซื้อมั่ง ก็ยูคาก็ใหญ่แซงหน้ายางนาครับ ยูคานี้อายุน้อยกว่ายางนานะ นี่ นี่ตัดไปแล้วตอแรกนะ ตอแรกตัดไปแล้ว มันใหญ่กว่านี้ตอแรกตัดไปแล้ว อันนี้คือตอสองนะ ตอสองอายุกำลังจะสองปี ตัดเมื่อมิถุนากรกฎา มิถุนากรกฎาปีหก หกหก ปีหกตัดหก ปีนี้หกแปดครับผม ก็อายุใกล้จะสองปีแล้ว ต้น ต้นอ่ายูคานี้ แต่ว่าต้นยางนานี่อายุใกล้จะสิบปีนะครับ เจ็ดแปดปี เจ็ดแปดปี เก้าปีแล้วยังไม่โต เพราะว่าเป็นพืชที่โตยากเนาะ เป็นพืชที่โตยาก แต่ว่าก็เริ่มมีเห็ดออกแล้วนะ เห็ดยูคาเนี่ยก็ออกไปได้กินแล้วตั้งแต่หลายปีแล้ว แต่ว่าเห็ด เห็ด อ่า เห็ดละโงกของผมยังไม่เห็น งัวก็ร้องเหลือเกิน เห็ดละโงกผมก็ยังไม่เห็นครับ แต่ว่าก่อนนี้เริ่มมาเห็นเห็ด เขาเคยเห็นเห็ดปวกแล้ว ฝั่งนู้นเขาเคยเห็นเห็ด เห็ดโคนเห็ดปวกแล้ว แต่ว่าผมยังไม่เคยเจอ แต่ว่าผมมาเจอตัวนี้ครับ กอนี้ต้นนี้ เท่าแขน อายุ อายุก็เกือบสิบปีแล้ว เพิ่งจะมีเห็ดออกครับ เห็ดก็ไม่ใช่เห็ด ไม่ใช่เห็ดละโงกนะ เป็นเห็ด เห็ด เห็ด เห็ดถ่าน เป็นเห็ดถ่าน เนาะ เป็นเห็ดถ่าน ผมปกไว้ไม่ให้เผื่อมีคนมาเจอ เพราะว่าเขาเดินเก็บเห็ดยูคา เผื่อเขาไม่เห็นเขาจะเอา ผมจะให้มันเป็นเชื้อครับผม ออกหลายดอกอยู่นะ นี่ ออกหลายดอกอยู่ ผมพยายามปกไว้นะ เนี่ย ทั้งพอกินและยังไม่พอกิน และเกินกินแล้วก็มี แต่ผมจะปกไว้ ผมไม่ให้ใครเห็น ผมจะให้มันเป็นเชื้อ ข้างนู่นก็มี แต่ยาก ผมปลูกไว้ไม่ให้ใครเห็นครับ ให้มันเป็นเชื้อให้มันเกิดได้เยอะต่อไป จะ จะได้ให้มัน ออกเยอะไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าอนาคตผมก็จะปลูกเห็ดละโงก เนี่ย ตาม ต้นที่ผมเอามาปลูกที่ผมจะมาปลูกตัวนี้เสริม ตัวนี้ผมปลูกไปแล้ว มันไม่โต ผมจะมาปลูกข้างนอกนี้ที่มันห่างต้นยูคาสักหน่อย อันนี้ต้นพยอม อันนี้ต้นพยอมที่ผมมาปลูกครับผม เนี่ย พยอมเอามาปลูกเมื่อปีก่อนก็ไม่โตเหมือนกันเพราะว่า น้ำเวลาน้ำมานี่มันก็น้ำท่วม น้ำท่วมก็ไป คันคูตรงนั้นขาดมันก็ไหลลงไปโน่น ไม่อยู่ผมจะป้องกันคูให้มัน ให้มันอยู่น้ำแล้วก็หวังจะทำนาไงแต่มันทำไม่ได้ <laughs> มันทำไม่ได้ก็เลยต้องปลูกหญ้าเลี้ยงวัวครับเอาเอาหญ้ามาหว่านเลี้ยงวัวตัวนี้จะไถ แปลงนี้จะไถแล้วก็เอา ต้นไม้มาปลูกต่อกันไปให้มัน ให้มันเป็นแถวอีกแถวหนึ่ง แล้วก็กลางๆก็ อ่า ปลูกเพิ่มตรงนี้ที่มัน ไม่รอด เอา ทำนี้ก่อนพี่น้องไปดูงัวกันเด้องัว น่าจะพันหลัก งัวน่าจะพันหลักลองเรียก วันนี้ว่าจะไปตามรถไถมาก็ ฝนตกอีกแล้วครับ ฝนตกพี่น้อง ก็เลยรอก่อนมันชื้นมันชื้นมันไถยากรถมันจะฟรี ผมแต่ว่าเขาไถได้ไหมไถได้แหละเขาไถนาเขายังไถได้เลยเนาะ เขาไถนาเขายังไถได้เลย แต่ว่า มันมันอันนี้มันเยอะของผมมันรกมันเยอะ กลัวมันจะรถจะฟรีแล้วเอาไว้เอาไว้นิดนึงก่อน นี่พยอมต้นนี้ เอ๊ะต้นนี้ไม่ใช่พยอมหรือเปล่า ต้นพยอมหรือต้นรัง เอ๊ะมันใช่พยอมหรือต้นรัง ผมชักสงสัยแล้วนี่ ไม่ต้นพยอมก็ต้นรังเนาะ เนี่ยต้นต้นไหน สาบเสือที่ผมถอน รกเลยนะตัวนี้รกเลยนะ ผมถอนเตียนเลยเห็นไหมถอนเตียนมาวางไว้นี่ รกมากเลยรก รกแบบนี้แหละรกแบบนี้แหละ รกแบบนี้รกรกแบบนั้นนะ นะ อันนี้ผมถอนมา วางไว้นี่ หลายกองอยู่ ตรงนู้นยังไม่ได้ถอน ตรงนู้นยังไม่ได้ถอนอีกนิดหนึ่ง เราจะถอนออกแล้วให้งูให้กินหญ้าให้หมด แล้วฝั่งนู้นก็จะเดินถอนไปเรื่อยส่วนตัวไหนที่มันเยอะจัดก็ ให้รถไถไถ เอาแรงสองเป็นยังไงนี่ เดี๋ยวถ่ายรูปให้พัญญาดูก่อนพัญญาชอบดู ลูกๆงัวงัว <laughs> อันแม่เขาก็นอนตรงนั้น จันแรม อืม